คลิปนี้ติ่งจะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ที่ได้ออปป้าสุดหล่ออย่างซงซึงฮอนประกบกับอนนี่คนสวยโซจีเยกับเรื่อง Dinner Mate ทานข้าวเย็นด้วยกันไหม เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทผลิตคอนเทนต์นะคะ และในบริษัทเธอก็จะมี VJ มีนักจัดรายการมาจัดรายการไลฟ์สดในสตูในบริษัทของเธอค่ะ และเธอเองเป็น PD ในการควบคุมรายการนะ ชีวิตของเธอกำลังจะไปได้ดี และเธอเองมีแฟนหนุ่มที่น่ารักมากนะคะ แล้ววันหนึ่งแฟนหนุ่มของเธอส่งข้อความมาเป็นรูปแหวน เธอก็เลยคิดไปเองว่าแฟนหนุ่มของเธอจะต้องขอเธอแต่งงานแน่ๆ เธอก็เลยตั้งใจที่จะไปเซอร์ไพรส์เขาในที่ทำงานค่ะ แต่คดีพลิกเมื่อเธอไปถึงเธอโดนเซอร์ไพรส์กลับนะคะ เมื่อเธอเจอว่าแฟนหนุ่มของเธอไปจูบอยู่กับหญิงสาวอีกคนค่ะ ทำให้เธอโกรธมาก เธอก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกลากับเขาไป และเขาจิตแพทย์หนุ่มหล่อที่บังเอิญอยู่ในสถานการณ์นั้นพอดี และเขาโดนสังคมกดดันให้ไปช่วยเหลือเธอนะคะ แต่เขาก็ด้านเกิดอุบัติเหตุค่ะ จนเกิดเรื่องราวมากมาย เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เธอจะสามารถ move on จากแฟนเก่าได้ไหม และเขาที่บังเอิญเข้ามาจะทำให้เธอหวั่นไหวขนาดไหนบ้าง ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะน่ารักมากเลยทุกคน แล้วแฟนเก่าอนนี่คือคิมจองยอนน่ะ ที่เขาเคยคู่กันนะคะ มาตั้งแต่ Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉินใช่ไหม เรื่องนู้นน่ะคือรู้สึกว่าเคมีมันจี เรื่องนี้พอเขามารับเชิญนิดเดียวก็ยังรู้สึกว่าเคมีมันจีมาก มันดูน่ารักอะทุกคน ติ่งเลยอยากให้เขาคู่กันสักเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เรื่องนี้อนนี่สวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือรั่วขึ้นฮาขึ้นค่ะแต่ติงแอบขัดใจ costume นะคะ จริงๆ costume ก็เข้ากับบุคลิกในตัวละครนะ แต่ติงรู้สึกว่าติงติดภาพไงมาตั้งแต่ Crash Landing นะคะ รู้สึกว่าอนนี่แบบลุคสวยๆ อยากจะให้ costume สวยกว่านี้ได้อีกก็เลยรู้สึกแบบ ขัดใจนิดนึง ส่วนซงซึงฮอนออปป้าคือดี ติงรักเขา ประมาณนี้พอนะ ประมาณไหนพอ ประมาณนี้ หรือประมาณนี้ หรือประมาณนี้ ติงรักเขา เรื่องนี้นะคะ เปิดมาฉากแรกออปป้าก็มีฉากแอคชั่นเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าออปป้าเป็นจิตแพทย์นะคะ ที่มีวิธีการรักษาที่ไม่เหมือนคนอื่น รักษาโดยการคุยไปปรับทุกข์ไปช่วงกินข้าว น่ารักประทับใจ ซึ่งช่วงนี้นะคะมีซีรีส์แนวจิตแพทย์อยู่ 2 เรื่องก็คือเรื่อง Fix You แล้วก็เรื่อง Dinner Mate ทานข้าวเย็นด้วยกันไหมนะคะ ถึงจะบอกว่าพระเอกเป็นจิตแพทย์ทั้งคู่แต่ว่าเนื้อเรื่องคือคนละแนวเลยนะ ในส่วนของ Fix You นะคะ ก็จะเน้นการรักษาคนไข้ที่มีอาการทางจิตนะคะ แล้วก็มีวิธีการรักษาและวิธีที่บำบัดแบบเคส by เคสวิธีการรักษาก็จะไม่เหมือนกันนะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ Dinner Mate ทานข้าวเย็นด้วยกันไหม พระเอกจะมีวิธีการบำบัดโดยการปรับทุกข์คุยกับคนไข้นะคะ ช่วงเวลากินข้าว ประทับใจชอบวิธีนี้ และซงซึงฮอนออปป้าคือหล่อมาทุกยุคนะคะ ติ่งรักเขามาตั้งแต่รักนี้ชั่วนิรันดร์ค่ะ เก่ามาก เอาจริงๆเรื่องเนี้ยตั้งแต่สมัยที่ติ่งอยู่ประถมนะคะ ติ่งรู้สึกว่าเขาเป็นพี่ชายมาตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้ขอมามอยเถอะเรื่องนั้นคือดีมากเลยนะทุกคน คือพระเอกอะเล่นเป็นพี่ชายของนางเอกใช่ไหม แล้วนางเอกอะป่วยเป็นโรคลูคีเมีย แล้วนางเอกก็พูดว่า เออเนี่ย ถ้าชาติหน้ามีจริงเขาอยากเกิดมาเป็นต้นไม้ เพราะว่าเขาไม่ต้องไปไหน เขาก็จะได้อยู่กับพี่ชายอยู่กับครอบครัว อะไรประมาณนี้จำไม่ค่อยได้หรอก แต่รู้ว่านางเอกอะไม่ได้เป็นพี่น้องที่แท้จริงของพระเอก แต่เขาก็คือรักกัน เรื่องนี้มันดี รักนี้ชั่วนิรันดร์ดูแล้วรู้สึกแบบ อบอุ่นมากๆ และ character เรื่องเนี้ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยออปป้ามีความแบบอบอุ่นมากเลยทุกคน รู้สึกดักแก่เบาๆ และเรื่องเนี้ยพี่เขาเล่นได้น่ารักมากเลยทุกคน คือมันจะมีจังหวะช่วงที่พี่เขาแบบฮาๆมากๆเลยนะ ดูตลก แต่ดูตลกแบบน่ารัก และเคมีกับอนนี่คือดีมากนะคะ แค่เขายิ้มให้กันนะก็รู้สึกเป็นเขินแล้วงงมาก และตอนที่พี่เขาพูดว่าทานข้าวเย็นด้วยกันไหม บอกเลยว่าเขินมากอยากจะตอบว่าไปค่ะ ไปกินแน่นอนไม่ปฏิเสธแน่นอนค่ะ และเรื่องนี้มีความล้อ Crash Landing เบาๆ จำตอนที่กูซึงจุนใช้ปากฉีกตั๋วเครื่องบินได้ไหม เรื่องนี้ก็มีเหมือนกันอนนี่ใช้ปากฉีกกระดาษจ้า เท่เหมือนกัน ล้อเก่ง เป็นซีรีส์ที่มีความโรแมนติกคอมเมดี้ที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีความ feel good ด้วย ก็คือมีการบำบัดรักษาจิตใจคนนะ และที่สำคัญคือมีการตีแผ่อาชีพใหม่นะคะ ก็คืออาชีพบริษัทผลิตคอนเทนต์น่ะ ซึ่งเราก็จะได้รู้นะคะว่าเน็ตไอดอลหรือว่าคนที่จัดรายการไลฟ์สดอย่างเงี้ยเขามีวิธีการจัดการยังไง มีคนควบคุมรายการอะไรยังไง ก็เห็นวิธีการจัดการของอาชีพใหม่นะ อาชีพนี้ถือเป็นอาชีพใหม่ แล้วก็เป็นอาชีพที่เฮ้ยทันยุคทันสมัยมาก ซีรีส์เกาหลีก็คือตีแผ่อาชีพนี้ให้เราได้รู้กันแล้วนะคะ ถือว่าเปิดโลกดี พระนางงานดีเคมีน่ารักนะคะ พอพูดถึงการบำบัดรักษาติ่งคิดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Hospital Playlist เพลย์ลิสต์ชุดกาวนะคะ ที่เพิ่งจบไปของช่อง Netflix นะคะ เรื่องนี้ติ่งเองก็ยังดูไม่จบนะ แต่ติ่งดูแล้วเห็นทิศทางเลยนะคะ ว่ามัน feel good มาก อีกอย่างหนึ่งติ่งเป็นแฟนของผู้กำกับพวกตระกูลรีพายอยู่แล้ว และเรื่องนี้จะเห็นว่าวิวัฒนาการการทำงาน แล้วก็ความรักความสามัคคีของเพื่อน ความอบอุ่นหัวใจ เรื่องนี้ติ่งยังดูไม่จบแต่ติ่งรู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมันอบอุ่นหัวใจมากๆ ติ่งเองก็อยากจะมีเวลาที่จะไปดูเรื่องนี้ให้จบเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้ feel good มากๆเลย ติ่งอยากให้คะแนนเต็ม10ตั้งแต่ยังดูไม่จบเลย เรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็คืออยากจะให้ไปดู Hospital Playlist เพลย์ลิสต์ชุดกาวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าติ่งมีเวลานะ ติ่งก็จะไปดูให้จบเรื่องนี้ อยากเม้ามอยมาก เรื่องนี้ก็น่ารัก เรื่องนี้ก็ดีอีกเรื่องนึงนะออกทะเลกันไปแบบนานมากนะ สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แบบ feel good หรือตีแผ่อาชีพใหม่ๆ อย่างการผลิตคอนเทนต์ พระนางงานดีเคมีน่ารักนะคะ แล้วก็ซงซึงฮอนออปป้าคือเรื่องนี้หล่อมากนะ ส่วนอนนี่โซจีก็คือสวยมาก ถ้าใครเป็นแฟนคลับของทั้งคู่ก็คือแนะนำให้ดูเรื่องนี้นะคะ น่ารักดี เราสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ เรื่องนี้เพิ่ง on air ไม่นานมีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ชอบก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ก็กดแชร์ คลิปหน้าจะมารีวิวซีรีส์เรื่องไหนก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe รอไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาที่ติ่งมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดในการรับชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย